สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับว่านะคะว่า Everything ค่ะ วันนี้นะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนะคะหกโมงจะหกโมงแล้วนะคะ วันวันที่ว่าอัดคลิปนี่เป็นวันที่หก เจ็ดมกราคมหกห้านะคะ วันนี้ว่ามีกิจกรรมที่จะไปทำนะคะว่าคืออยากไปทำกิจกรรมร่วมกับมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดระสงหนองตะโลนะคะ วันนี้เขานำของไปแจกเด็กบนดอยในวันที่แปดนะคะ วันนี้ก็จะไปค้างคืนหนึ่งวันนะคะ ก็ว่าก็จะไปร่วมกิจกรรมกับเขานะคะ เขาทำอะไรก็อาจจะทำด้วยอะไรเงี้ยทำเท่าที่ทำได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวว่าก็จะให้ดูว่า ว่าเอาอะไรใส่ไปในกระเป๋าแบ็คแพ็คนี้บ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวว่าจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ กระเป๋าก็แบบไอ้นี่มากทุกคน นี่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ นี่เลย มาม่านะคะ พกไปนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ครีมยาสีฟัน แปรงสีฟัน น้ำหอม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ใส่ถุงซิปล็อกไปเลยนะคะ เวลาเวลาเราจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมทุกคน เราก็พกอันนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะพกอันนี้หยิบไปได้เลยนะคะ สะดวกต่อชีวิตมาก ก็จะมีรองเท้าหนึ่งคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ อันนี้เป็นชุดนอนค่ะทุกคน ชุดนอน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกางเกงยีนแล้วก็เสื้อยืดสำหรับใส่ไปวันที่มูลนิธิเขาไปแจกของกันนะคะ นะคะ ทุกคน ก็ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็คือมันมีหลายอย่างที่ตื่นเต้นนะคะ ทุกคนก็คืออยากไปเห็นชีวิตของ ของเด็กบนดอยอ่ะ ถ้าพูดเอาจริงๆแล้วก็คืออยากเห็นชีวิตเด็กบนดอยด้วย ว่าเขาแบบอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปรวมกับเขานะคะ ก็นั่นแหละ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามคลิปวีดีโอนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เนี่ยคือไปทั้งๆที่ยังเป็นหวัดนะคะ ไปทั้งๆที่ยังเป็นหวัดอยู่ ก็อืม เจริญ เจริญพร อารู้ขึ้นไปทำอะไรคะ แมวมันนั่งอยู่บนเครื่องซักผ้าทุกคน มารู้ลงมาเร็ว มันขึ้นไปบนเครื่องซักผ้าทุกคน ได้ทุกคนดูอ่าทำอะไร แล้วนั่นก็คือที่ชาร์จแบตกับกระเป๋านะคะ เดี๋ยวว่าก็จะเตรียมไปด้วยเนาะ ทำไม ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คืออยากให้ทุกคนติดตามคลิปวีดีโอนี้ไปพร้อมๆกันไม่ว่าว่าจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะอ่าโอเคค่ะ
ตอนนี้เขาก็เตรียมของกันแล้วนะคะ เตรียมรถไปแล้วนะทุกคน
เนี่ยเอา
รถสามคันนะคะตอนนี้
เนี่ยเอาเลยไหม เอาลีซี่ด้วยนะพี่
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศนะคะ
ดูน้ำ
ที่
แค่แค่ถือแป๊บเดียว
อืม
แล้วไปเอาไปขวดนึง
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เจอกันนะคะ เดินทางประมาณกี่กิโลได้
ไม่รู้
พี่วายประมาณกี่กิโลได้เนี่ย
ร้อยกว่าโล
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถอยู่นะคะดูเจเบียร์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำเสือใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำเสือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็ไปดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เหนื่อยๆเนาะ
เอง
ขึ้นไหวไหม นี่ดูทุกคนสูงมาก เขามีรถรางขึ้นนะ สิบบาท คนละสิบบาท นี่นะคะ ทุกคนเดินขึ้นไปเลย
เขาไม่ดีว่าพี่ขึ้นไม่ได้เลยล่ะ
เฮ้ยดูเขาดิ เออ ไม่ไหวแล้วนะทุกคนตอนนี้ เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะขอพักห้านาที
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดูขึ้นนู่นกันเลย
ทุกคนดูความสูง สูงมากเมื่อยแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ทุกคนดูวิวนะคะ ทุกคนวิววัดถ้ำเสือนะคะ
เออมันไม่เกี่ยวแล้วอ่ะ ยี่สิบกว่าคนอ่ะ เราไม่เข้าได้ไหม ไม่เข้าได้ไหม
เข้าไปสิ นี่นะ นี่เรามาอยู่ที่แม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะ อ่า มีของขายเห็นไหม
นี่นะคะทุกคนรอบๆนี่ก็จะเป็นของขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อที่เขียนคำว่ากาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนู้นข้างหน้านะคะ ที่เป็นเหล็กดำๆนั่นก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วนะคะเนาะมันก็จะขึ้นตรงบันไดที่เขาเดินขึ้นกันเมื่อกี้นี้นะคะ เออแล้วก็เดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อน
แดดร้อนมากเลยทุกคน นี่นะคะสะพานข้ามแม่น้ำแคว นี่นะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศแม่น้ำสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ตรงนู้นมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ มีคนนั่งทานอาหารตรงนู้นนะ ร้อนมาก อันนี้คืออะไรทุกคน ใครรู้แปลหน่อยดิเนี่ย ใครรู้ก็แปลหน่อยนะคะ มันคืออะไร อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่น่ามีรีสอร์ทนะนั่งไงเนี่ย
นี่นะคะ ความเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เหมือนเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดูสุดยอดไปเลยอะค่ะ
เงียบสลูเลย
เออโห
บวกยาวเลย
อันนี้เขาปลูกบวบ นี่ตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้เล็กสุดนะ เดี๋ยวเราจะนอนหลังใหญ่ ตรงนู้นเป็นแม่น้ำนะทุกคน มันมันไม่เห็นหรอก
โอ้โหแค่นี้ก็ไม่มีที่จะวางแล้ว
ของเราเสร็จก่อนใครเลย เดี๋ยวเราจะนอนในนี้นะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยวกลางคืนนะคะ เราก็จะนอนกับคนนี้นะคะ แล้วเราก็จะนอนในนี้นะคะ บรรยากาศบรรยากาศเงียบสงบมาก ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ที่เห็นก็คือเขาปิ้งย่างกันอยู่นะ ทำหมูย่างไก่ย่างนะคะ ก็กางเต็นท์กันหมดทุกคนแล้วนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาเช่าแบบเนี้ยเป็นโดมพันหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเนาะวันนี้เรามาพักกันที่อิงน้ำเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มี เห็นป่ะมีทหารพรานปะใช่ไหม ตรงเนี้ยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาดูบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือดอกอะไรใครรู้บ้างนะเนี่ยดอกอะไรใครรู้บ้างเนาะอ่านี่เขาก็มีที่ที่นั่งเนาะแต่ขี้ฝุ่นเยอะมากขอบอกนะคะนู่นเป็นบรรยากาศเนาะก็เป็นภูเขาอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วค่ะนั่นทางมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เห็นไหมเอ่ยบรรยากาศก็ไม่มีอะไรมาก ทางเข้ามาก็จะเป็นป่าแบบเนี้ย ทางเข้ามาก็จะเป็นป่าแบบนี้เลยเนาะนู่น เราพักกันอยู่ข้างในนู้นนะคะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวจะหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ดูนะ อืมนี่นะทุกคนนะคะ บรรยากาศตอนมืดๆที่อิงน้ำนะคะ ก็คือที่ที่เรามาเช็คอินนะคะเนาะตอนนั้นก็จะเป็นฟงเป็นไฟอะไรเงี้ย มันก็มืดนิดนึงนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวว่าก็จะขอตัวไปนอนนะคะ โอเคนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวว่าจะให้ดูห้องน้ำนะคะ ให้ทุกคนดูห้องน้ำนะคะ นี่นะคะเปิดประตูเข้าไปสิ เปิดเข้าไปปุ๊บ มีคนอาบน้ำไปเนาะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะว่าอากาศมันก็เย็นๆใช่ไหม ก็โอเคนะ สะอาดดี โอเค ปิดไว้ ไป นี่นะคะ เต็นท์ที่เรานอนก็คือ เต็นท์นี้เลยนะคะ โอเค